ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูว่ากิจกรรมใหม่นะครับที่มันเพิ่งจะอัปเดตเข้ามามันจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็วันนี้ตัวที่มันเข้ามาใหม่ๆเลยมันจะเป็นอุซปนะครับ ถ้าเราล็อกอิน 3 วันเราก็จะได้เป็นอุซปมานะครับผมซึ่งก็วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 ก็จะมีพวกถังให้บ้าง แล้วก็ส่วนทางขวามือ ถ้าใครที่อยากได้เพิ่มเติมนะครับ ก็ต้องเติม 12 เหรียญนะครับ ก็จะได้พวกถังกับแก้วเยอะมากเลยนะ อันนี้ก็ได้เป็นอุซป2ตัวเลยนะครับ ถ้าสำหรับใครที่เติมนะครับ แล้วก็จะเป็นรูปอาวุธของอุซปตรงขวามือก็จะมีเติมเป็นแพ็คอีก ก็คือมี 6 เหรียญกับ 22 เหรียญที่จะได้เป็นถังสุ่มมานะครับผมก็ อยากได้เพิ่มเติมตรงนี้เอาแบบอาวุธของอุซปไปยิงตรงไปยิงบอสอาโอคิยินะครับผมก็ต้องซื้อตรงนี้เพิ่มเติมเนาะส่วนอีเวนท์ที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่ วันนี้ก็มันเพิ่งจะอัปเดตนะครับ อันแรกเลยก็จะเป็น ร้านค้าของร้านขายเพชร ร้านขายเพชรนี้ค่อนข้างที่จะมีแต่ของที่ยังไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับ ก็ อันนี้ก็มีเยอะเลยนะครับ อันแรกเลยเป็นรูปหนังสติ๊ก หนังสติ๊กนี้ผมแนะนำว่าถ้าใครมีเพชรเยอะซื้อเลยนะครับ มันคุ้ม หนังสติ๊กก็เอาไว้ฆ่าบอสนะครับผม หนังสติ๊กของอุซปนะเนี่ย เอาไว้ฆ่าบอสได้ของรางวัลกลับมา ก็จะได้เพชร 288ตรงนี้ก็จะได้เพชรตรง 288 บวกกับจักรยานของคุซัน และก็หีบด้วยนะครับผม ฝั่งซ้ายมือคือได้ชัวร์ๆ 100% ฝั่งขวามือจะเป็นการสุ่มนะครับ 25% 40% แล้วก็ 35% โอกาสที่จะได้ของแค่ 1 ชิ้นนะครับ ฝั่งขวามือก็นี่ มีตอนนี้มี 5 กล่องเอง 5 กล่อง 5 กล่อง 5 กล่อง ตอนนี้มี 5 กล่องอะไรคือได้ 5 กล่องนะครับ 5 กล่องนี้นะครับ ก็คือมีโอกาสที่จะได้ชุดแต่ละอย่างด้วย แต่ว่าชุด แบบโหถ้าได้ 6 ดาวนี้ก็น่าจะยากนะผมว่า แต่ก็มีคนเคยได้นะครับ ก็เป็นว่ามาลองสุ่มไอตัวนี้ดีกว่า มันจะมีโอกาสที่จะได้มากกว่านะครับผมที่จะไปเล่นกิจกรรมอื่นๆนะ เพราะว่ามัน มีโอกาสที่จะได้มากกว่านี้ หมายถึงว่าซื้อไอ้ตรงนี้นะครับผมใช้เพชรซื้อไอ้หนังสติ๊กนี้น่าจะคุ้มที่สุด ส่วนไอ้แก้ว 10 ถังนี้ก็ไม่คุ้มนะครับ ตั้ง 1,000 เพชรเลย พวกชุด 2,000 เพชรกับ 3,000 เพชรที่ได้ 8 ถังนี้ก็ผมยังมองว่ายังไม่ค่อยคุ้มนะครับ ส่วนใครที่แบบเป็นสายสุ่มอยู่แล้วอยากได้ 8 ถังนี้ไปสุ่ม 3,000 ก็ซื้อเลยก็ได้นะครับผมปกติราคาถังมันก็อยู่เฉลี่ยเรทราคาประมาณนี้ แต่ว่ามันจะซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็อันตรงนี้ 5,000 ก็ไม่คุ้ม แต้มกิลนี้ก็ไม่คุ้มนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่คุ้มอีก 10,000 เพชรแพงเกิน 10,000 เพชรอันนี้ได้ 10 ถังกับ 50 แก้วกับที่หมุน 100 ก็แพงไปนะครับผมชุด 10,000 ก็อันนี้อยู่ในเรทระดับราคาที่พอดีพอที่จะซื้อนะครับ 5 ดาวนี้ 10,000 เพชรก็ถือว่าได้อยู่นะครับผมซื้อไว้เพื่อที่จะไปแลกอัปเกรดชุดตอนที่มันจะมี ไอ้ร้านค้าชุดมานะครับผมส่วน 30,000 เนี่ยไม่คุ้มเลยนะครับอย่าไปซื้อนะถ้าจะซื้อ 30,000 นี้ซื้อ 10,000 รอไว้ดีกว่าพอมันมีกิจกรรมอัปเกรดชุดขึ้นมานะ30,000 เพชรนี้เราได้ชุดระดับสูงสุดเลยนะครับผมที่เป็นตรงสายอ่ะคือเราจะได้ชุดนั้นเลยเพียงแค่บวกเงินเพิ่มเข้าไปหน่อยนะครับเงินเราก็หาได้จากการตีบอสไอ้คุซันแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับร้านค้าส่วนอันนี้ที่เป็นผลปีศาจก็คือถ้าเราอัพอุซป6ดาวก็จะได้แพ็คอันนี้นะครับผมอันนี้ก็9ดาวอัพ10ดาวก็จะได้แพ็ค SS เข้ามาเปิดนะครับผมมีสีเขียวทั่วไปแล้วก็สีส้มๆนี้นะครับผมจะเป็น SS สายพิเศษ นี่ก็เติมเงินทั่วไปเนาะอันนี้ก็เป็นการหมุนทั่วไปนะครับจะได้รับหนังสติ๊กอุซปกับไอตัว candy นี้นะครับผมแล้วก็ยังจะมีแต้มลูกเต๋าเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นการสุ่มโดยจากการที่จะใช้ถังนะครับสุ่มครบเหมือนเดิมครบ80ครั้ง60ครั้ง อะไรประมาณนี้ อันนี้เหมือนเดิมครับใช้แก้วเลยอันนี้ก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับผมแต่ก็จะมีพวก candy กับหนังสติ๊กที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับของรางวัลไอข้างหน้ามันก็เหมือนเดิมเนาะ Special Shop ก็จะเป็นร้านค้าพิเศษที่มันจะเพิ่มเข้ามาเป็นผงที่เราได้รับจากการหมุนโดยใช้แก้วนะครับอันนี้ก็แนะนำว่าให้แลกเป็นระดับ6ดาวและก็สายพิเศษนี้นะครับผมใครที่มองไว้อนาคตจะเล่นสายไหนอย่างเช่นสีม่วงนี้เป็น ลูฟี่ NW พวกตะเหี่ยวมีฮอกพวกเลลี่นะครับที่จะเข้าในอนาคตอ่ะแล้วก็แลกเผื่อไว้เพราะว่ามันหาอัพ6ดาวยากนะครับส่วนใครที่จะเล่นเป็น Solo NW ลูฟี่เกียร์4นะครับผมพวกชอปเปอร์อยู่ในร้านค้าของสีเหลืองนี้ก็แลกไว้เหมือนกันนะครับผมส่วนรหัสนี้ผมจะเน้นๆที่ไอตัวของ สายสีฟ้าอ้าว แม่งได้อันเดียวนะครับผม ได้แม่งแลกได้น้อยเกินได้อย่างละอันงั้นผมแลกหมดเลยสายสีนี้ผมก็จะเล่นนะครับแต่ตัวอื่นผมไม่มีนี่หว่าก็จะแลกสีม่วงด้วย สีเหลืองผมไม่เล่นนะครับมันจะมีพวกโซโล ชอปเปอร์ อันนั้นผมไม่ปั้นแล้วผมผ่านเลยผมจะแค่สีม่วงกับตรงนี้ผมเหลือ 6,000 มาแลกอะไรดี 6,000 อันนี้มันได้กี่ถังวะเนี่ย เยอะไหม ก็ผมมันให้เลือกแลกเยอะเหมือนเดิมแต่ผมว่ามันน่าจะแลกไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เอางั้นผมจะแลกเป็นสุ่ม SS มาเล่นไหมเดี๋ยวผมพักไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอคิดก่อนนะครับ อันนี้ก็เก็บ VP ทั่วไปอันนี้ก็จะเป็นการสุ่ม หาตัวละครถ้าใครสุ่มได้3ตัวนี้สุ่มได้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็จะได้ชุด4ดาวมา1ชุดนะครับผมสุ่มได้3ตัวก็จะได้3ชุดเลยนะ ก็ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นร้านของ candy ที่เราได้รับจากการสุ่มการหมุนอะไรเมื่อกี้เนาะก็จะเอามาแลกนะครับผมนี่ใส่ตัวละคร5ดาว1ตัวแล้วก็4ดาวอีก4ตัวนะครับก็จะได้เป็นนามิมาแม่งผมมองว่าตรงนี้มันยังไม่คุ้มเลยเกมมันอาจจะมาใหม่หรือว่ามันยังจะงกไว้อยู่เพราะว่าปกติแล้วอ่ะร้านนี้มันจะเป็นร้านค้าแลก6ดาวนะครับเราจะเอา5ดาวมาแลก6ดาวของแต่ละสายอ่ะไว้อัพตัวที่เราต้องการเนาะแต่ก็อย่างว่านะครับพยายามหามาให้ครบแลกให้หมดทุกร้านนะมันจะมีพวกผลปีศาจเนี่ยพวกหินสีเขียวเอาไว้รีเอาไว้อัพอะไรต่างๆนะครับมันค่อนข้างที่จะสำคัญอยู่ส่วนร้านนี้ก็ ส่วนร้านสมอนี้จะเป็นร้านเดิมนะครับเดี๋ยวก็หมดแล้วใครที่มีแต้มเหลือก็พยายามแลกไปให้หมดนะครับอันนี้ผมเหลือ800อยู่นี่ว่าเราได้อันนี้2อัน นี่เรียบร้อยโอเค อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าของบอสคุซันนะครับที่เราต้องไปตีบอส1ครั้งจะได้จักรยานมา1อันนะครับเอาไว้แลกพวก6ดาวแล้วกันพวก6ดาวนี้ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มหรือใครที่เป็นสายเสี่ยงดวงหรือหาเงินไม่พอนะครับแลกเป็นไอหีบเงินก็ได้นะ นี่ใครที่เป็นสายเสี่ยงดวงนะครับแต่ผมไม่แนะนำนะตรงนี้ไม่ยังไงเปิดให้ตายก็จะได้แค่เพชร ไอหินฮีโร่โปรโมชั่นผงแล้วก็เศษเหล็กนี้นะครับผมได้อยู่แค่นี้แหละเนี่ยขอนไม้ แม่งแบบของไอ้พวกเนี้ยไม่ออกนะครับผมโอกาสออกน้อยมากนะแต่ผมก็เคยได้ไอเทมที่เป็นสีแดงในรหัสหลักของผมตรงนี้เลยนะครับผมรหัสที่เป็นสายฟรีพูดผิดรหัสที่เป็นสายฟรีที่ผมลองเล่นผมลองเปิดได้รหัสได้แพ็คสีแดงนี้มาสุ่มเล่นเฉยเลยก็ถือว่าดีอยู่นะ แต่ว่าให้ไม่ใช่แดงนี้สิได้แดงระดับนี้แดงขั้นต่ำ <laughs> ถ้าแดงนั้นก็น่าจะดวงโหดๆมากเลยก็อันนี้จะเป็นร้านบอสนะครับสายเสี่ยงดวงก็แลกอันแรกไปใครที่ดวงดีเนาะใครที่ดวงไม่ดีก็แลกเป็นพวก6ดาวก็ได้นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นการยิงบอสที่ผมเคยแนะนำไปยิงยังไงต้องมี20อันนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองสุ่มให้ทุกคนดูเลยตอนนี้ผมมี ที่สุ่มเราเหลือ20อันไว้มาขออุซบสักตัวดี20อันเนี่ยมันจะให้ผมหรือเปล่ามันต้องมาหรืออุซบสุ่ม10นะครับผมไม่เอา อ๋อไออุซบ หนึ่งจะมาไหมเนี่ยอุซบน้อยไม่มา น่าจะไม่ได้ครับผม20อันผมเนี่ย แม่ใครที่สุ่ม10ครั้งได้นี่ถือว่าดวงจังวะเนี่ย ปั๊บไม่ออก ยังอีก โอ้โห แฟรงกี้ระดับ A มาทำไม อ้าวไม่ให้ผมจริงๆด้วย แม่งเอ้ยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมจะสุ่มเอา สุ่มจำนวนครั้งให้มันครบเพื่อที่จะเอาหนังสติ๊กมาไอ้นี่ให้ทุกคนดูเฉย สุ่มเอาหนังสติ๊กเฉยๆ20 30ไปเลย ย่อยแป๊บ จะได้ไปยิงบอสให้ดูนะครับ โอ้เยอะแท้ล่ะ เยอะจริงๆ แหม อันนี้ก็ไม่ได้5ดาวอะไรเลยนะเนี่ย หมุนให้หมดหมุนให้หมด มาดูตอนนี้ผมได้หนังสติ๊กของอุซปมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองรับ 15 อันก่อน 50 แล้วก็ 15อ่ะถ้ามี 15 อันมันจะตีไม่ได้นะครับผมก็คือใครที่จะตีต้องมีหนังสติ๊ก 20 อันนะครับ 15 อัน เนี่ยมันจะกดตีไม่ได้สังเกตที่ผมกดไม่ได้นะครับผม แต่ก่อนมันจะมีแบบกดใช้ไม่ครบมันกดตีได้นะครับมันเลยแบบเขาเลยปรับใหม่ให้เป็นแบบกด 20 ครั้งค่อยกดตีได้เลยแล้วกันเพราะฉะนั้นเรารับมาทั้งหมดนั่นเป็น 20 หนังสติ๊กโอเคตอนนี้ถ้ามี 20 แล้วผมก็จะกดตีได้นะครับพอเรากดตีมันก็จะเหมือนที่อย่างที่แจ้งไปนะครับฝั่งซ้าย3ชิ้น3ชิ้นนี้ผมได้ชัวร์ๆเลยนะเพชรแล้วก็รูปหีบเงินจักรยานนี้ได้ชัวร์ๆเลยแล้วก็จะมาสู่ฝั่งขวานะครับขอเป็นกล่อง 35% แล้วกัน นี่เราฆ่าปุ๊บตายกดรับของรางวัลมา นี่ได้ถัง 25% ว่ะเอาไว้ ดีมากเลยจะได้ไว้รอสุ่มไอตัวของอุซปให้มันได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของกิจกรรมใหม่นะครับผมล็อกอิน3วันช่วงนี้ก็ได้อุซปฟรีๆเลยอย่าลืมที่จะมาล็อกอินด้วยนะครับค่อนข้างที่จะขี้โกงมากๆเลยนะครับผมส่วนรายละเอียดที่จะเป็นพวกอีเวนต์ต่างๆที่จะเข้าก็มีแค่นี้นะครับผมส่วนมากก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับผมเพราะว่าส่วนมากมันก็จะมีแค่ร้านสุ่มที่หมุนอะไรต่างๆนะครับมีอัปเดตมาให้แบบอีกไม่กี่ร้านเนาะส่วนลูกเต๋ามันข้างล่างสุดก็ได้รับจากการที่เราสุ่มหมุนแล้วก็ใช้ไอ้แบบใช้แก้วใช้ถังแล้วก็พวกสุ่มหมุนวงล้อครบตามที่กำหนดนะครับก็จะได้แต้มลูกเต๋ามา นี่มันจะมีแต้มลูกเต๋าอยู่ข้างหลังนะครับผมนี่ถ้าเราเก็บครบเราก็จะได้เป็นพวกของรางวัลก็คือตรงนี้ นะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้อันนี้ผมไม่เฟลไปเลยเดี๋ยวผมจะสุ่มหาอุซป160 ถังให้ดูนะครับผมคาดว่าผมน่าจะได้มันมาใช้งานในเร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่ดูแล้วชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมส่วนใครที่ยังสงสัยตรงไหนสามารถมาสอบถามพูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมหรือสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมคลิปหน้านั้นอย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันใหม่ด้วยนะครับสวัสดีครับ